สวัสดีทุกท่าน เราก็จะมาต่อกุ้งนะพี่น้องเอ้ย เอา หาอยู่หากิน ทุกท่าน หาอยู่หากิน มาต่อดักกุ้งกัน ช่วงนี้ออเดอร์กุ้งมีเพียบเลยนะท่าน ไม่มีออเดอร์ส่งเขา ไม่ว่างเลย วันนี้ก็เลยเอาไปต่อกุ้งซะหน่อย หารายได้ก่อน โอ้ ไฟถนนเนี่ยติดแล้วพี่น้องเอ้ย ดู ไฟถนนติดแล้ว เดินทาง โอ้ ใครขี่รถ น้องเอ้ย ควายเข้าคอก เนี่ย แต่ละมื้อแต่ละเว็นพี่น้องเอ้ย ยากกับนำควาย เออ ไป ไป เข้าคอก ไป ไป เฮ้ย สอน ดักไว้ เออ มันไม่ยอมเข้าคอกในพวกตัวน้อยๆ นี่ ไป ไป เข้าคอก เฮ้ย
อันนั้น
โอ้ ไป ไป เออ ปล่อย ปล่อย เออ ไปเข้าคอกเอ้ย ตัวเล็กๆ น้อยๆ ไป โอ้ มันคือไม่เข้าคอกตัวนี้นี่ ไปเข้า อ้าว มันไม่เข้าเนาะ ไม่ยอมเข้าเลย ไปเข้าไป เออ หาให้ตัวนี้เด้ ไปเข้าไป ไปเข้าไป ไป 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 เออ
ไปสำคัญ ไปแก้อะไร
ตัวนี้ท้ายเพื่อนเพราะชอบชน
ให้มันพังนู่น ไปปิดโซลาร์เซลล์นั่นด้วยนะ นู่นของโป๊ะนู่นน่ะ
ไปอิดอะตะกี้อะ โซลาร์เซลล์นะ พี่สาวแล้วก็หลานเอาควายเข้าคอกแล้วน้องท่าน ส่วนแม่ก็ไม่ได้ให้ไล่ควายนะ เออ เดี๋ยวเป็นลมเป็นแล้งอีก ไป เราต่อดักกุ้งเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย ต่อดักกุ้ง โอ้ ตรงนั้นมีควายชาวบ้านเขาน่ะนะ เขามัดไว้ตรงนั้นเลยบอกควายนะ อ่ะ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ